นโยบายความปลอดภัยอาชีวอนามัยขององค์กร จำเป็นจะต้องเปลี่ยนทุกปีหรือไม่ อันนี้เป็นคำถามนะครับ ที่อาจารย์มักจะไปเจอเวลาที่ไปอบรมคปอนะครับ สวัสดีครับเสกสรรปีจิตครับ อาจารย์เป็นวิทยากรเป็นที่ปรึกษา ด้านความปลอดภัยในการทำงานนะครับ อาจารย์ก็ทำงานเรื่อง Health and Safety มาสัก 25 ปีแล้วนะครับ ตอนที่อาจารย์ไปอบรมคณะกรรมการความปลอดภัยเนี่ย มักจะมีคำถามนะครับ อาจารย์ก็จะมาถ่ายทอด ปัญหาเหล่านี้ให้กับท่านนะครับ ก็ท่านใดที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามนะครับ กดไว้นะครับ แล้วเราจะได้มาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ข้อมูลกันนะครับ อาจารย์มีทั้งช่อง YouTube นะ YouTube พิมพ์คำว่า PSsafety นะครับ PSsafety เป็นหน่วยฝึกอบรมด้านความปลอดภัยนะครับ แล้วก็จปมือโปรแฟนเพจ Facebook นะครับ TikTok ก็มีนะครับ เอาละเรามาคุยประเด็นเรื่องของนโยบายเรื่องความปลอดภัยดีกว่านะครับ เรื่องความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน กฎหมายบอกไว้นะครับ บอกว่า องค์กรที่มี พนักงานลูกจ้างตั้งแต่ 50 คนขึ้นไป นะครับจำเป็นจะต้อง จัดให้มี นโยบายเรื่อง Health and Safety ขององค์กรนะครับ ถ้าองค์กรไหนยังไม่ได้ทำนะรีบไปทำนะครับ ทีนี้พอจัดให้มีปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคำถามขึ้นมาว่าอ้าวแล้ว นโยบายเรื่อง Health and Safety มันต้องเป็นยังไง ใครจะต้องรับผิดชอบอะไรยังไงนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ในทางกฎหมายแล้วเนี่ยนโยบายเรื่อง Health and Safety เนี่ย ถูกเขียนไว้ในข้อแรกของหน้าที่คณะกรรมการความปลอดภัย แสดงว่าคณะกรรมการความปลอดภัย ขององค์กรนะครับ คือถ้ามี 50 คนขึ้นไปเนี่ยคณะกรรมการความปลอดภัยต้องมีแล้วนะ กฎหมายบังคับสตาร์ทที่ 50 เหมือนกัน แล้วก็ 50 คนก็ต้องมีนโยบายด้วยใช่ไหมนี่แหละ ปุ๊บเข้ากันเลยปั๊บคปอหรือคณะกรรมการความปลอดภัยก็ต้องมาจัดทำ นโยบาย Health and Safety ให้กับองค์กรนะครับ โดยหลักๆแล้ว นะครับ หลักๆแล้วนโยบายเรื่องความปลอดภัยเนี่ย ทางกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้กว้างๆว่า คุณจะต้องเขียนนโยบายที่แสดงความมุ่งมั่นว่าเราจะทำตามกฎหมายเรื่อง Health and Safety นะ องค์กรน่ะจะมีการปกป้องคุ้มครองดูแลลูกจ้างให้ทำงานอย่างปลอดภัย นะครับ ต้องการแค่สะท้อนเป็นกระจกแสดงความมุ่งมั่นนะครับ เจตนารมณ์ขององค์กรสะท้อน 2 เรื่องนี้ เรื่องกฎหมายแล้วก็การคุ้มครองดูแลในเรื่อง Health and Safety ของลูกจ้างนะครับ และแน่นอนครับ ตัวนโยบายก็จะต้องมีการเผยแพร่ ต้องมีการทำลายลักษณ์อักษร ต้องมีการเซ็นโดยผู้มีอำนาจโดยนายจ้าง ประทับตาให้มันขลังนะแล้วก็เผยแพร่ติด แพร่กระจายออกไปติดบอร์ดอบรมโน่นนี่นั่นให้ทุกคนได้รู้นะทีนี้ในข้อกฎหมายเองเนี่ยก็กำหนดด้วยนะว่าจะต้องมีการ ทบทวนนโยบายความปลอดภัยเป็นประจำทุกปี นะครับ วันที่อาจารย์ทำคอนเทนต์อยู่เนี่ย คือเดือน จะสิ้นเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่เดือนธันวาแล้วก็จะปีใหม่แล้ว หลายองค์กรเนี่ย ได้นำเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยธันวาจะสิ้นปีใช่ไหม ได้นำเอานโยบายเรื่อง Health and Safety ขององค์กรเข้าสู่วาระการประชุมของคณะกรรมการความปลอดภัยแล้วนะครับ บางองค์กรเนี่ยรอมกรานะครับรอไปทบทวนมกราในเงื่อนไขของกฎหมายก็คือทบทวนนโยบายของเราว่านโยบายของเราเนี่ย ดีไหม ควรจะปรับเปลี่ยนหรือไม่นะครับ จริงๆนโยบายเนี่ยไม่ได้บอกว่าให้คุณเปลี่ยนนโยบายนะ ไม่ได้บอกว่า ให้เปลี่ยนนโยบายทุกปีแต่ให้ทบทวนว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาตลอดทั้งปีเนี่ยนโยบายของเราเนี่ยบรรลุผลหรือไม่ หรือถ้าบรรลุผลแล้วเราต้องการจะส่งเสริมด้านอื่นๆ เพิ่มเติมไหมในปีใน target ของปีหน้าองค์กรเราต้องการอะไร ควรจะต้องมาเพิ่มนโยบายไหม ควรจะต้องมาใส่ในนโยบายเพิ่มเติมหรือไม่นะครับดังนั้นการทบทวนนโยบายเนี่ยเพื่อดูว่าสิ่งที่เราเขียนไว้ 4-5 ข้อในนโยบายเนี่ย ได้นำไปทำเป็นผลสำเร็จ ออกมาในหน้าตาแบบไหน มันเป็นไปอย่างที่เราตั้งใจไว้หรือไม่ นี่คือประเด็นแรก เวลาไปทบทวนนะครับ เอาแต่ละข้อมาจากนั้นก็มาตั้งคำถามว่า ข้อที่1ที่เราต้องการ ตัวอย่างเช่นเราต้องการที่จะลดอุบัติเหตุ จากการทำงานของพนักงานทุกหน่วยงาน เขียนไว้แบบนี้ สิ่งที่เราทำมาในปีที่แล้วเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่เราทำ เพื่อ ทำให้นโยบายนี้เป็นจริงเขียนออกมาก่อน เรามีแผนงานในการลดอุบัติเหตุควบคุมความเสี่ยงปุ๊บแล้วผลลัพธ์มันไปตอบโจทย์ไหมในข้อหนึ่งนี้ ตอบโจทย์แล้วมันได้ตามเป้าไหม ไล่ไปทีละข้อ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 แบบนี้ นี่คือ step แรก กลับไปดูว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองเขียนไว้ มัน achieve ไหม อันที่สองที่ควรจะต้องกลับไปดูก็คือ ปีหน้า เราองค์กรของเรามีการพัฒนาขึ้น นโยบายที่มีอยู่อาจจะไม่อัปเดตแล้ว เรามีการนำเทคโนโลยีใหม่เข้ามานำเครื่องจักรใหม่นำลายผลิตการใหม่เข้ามานะครับ มีความเสี่ยงใหม่ๆ เกิดขึ้นในองค์กร สิ่งเหล่านี้มันคือสะท้อนความต้องการในอนาคตใช่ไหม ดังนั้นเราจึงต้องเอาสิ่งที่อยู่ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยที่มันส่งผลกระทบเรื่อง Health and Safety ออกมาทำเป็นนโยบาย มาใส่มาเพิ่มมาเติมนะครับ นี่คือการทบทวนนโยบายในแต่ละปี ไม่ใช่เปลี่ยนนโยบายนะ ทบทวนครับ เห็นไหมครับ ซึ่งไอ้วิธีการที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ตอนที่สอนคณะกรรมการความปลอดภัยเนี่ย อาจารย์ก็ให้ทำเวิร์กช็อปนี่แหละ อาจารย์ก็ต้องนโยบายบริษัทไหนมีอยู่แล้วดึงออกมา แล้วก็มาทวนปุ๊บปุ๊บปุ๊บบริษัทไหนที่เพิ่งมีคณะกรรมการความปลอดภัยก็มานั่งเขียนนโยบายเพื่อสะท้อนสิ่งนี้ออกมานะครับ สรุปว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงนโยบายทุกปี ถ้ามันดีอยู่แล้ว มัน achieve แล้ว ก็ถ้าพอใจก็ดำรงอยู่ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอ มันต้องการขยายขอบเขต ก็เปลี่ยนก็เพิ่มก็ลดได้ครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการความปลอดภัยนะครับ เราจะต้องเอาวาระนี้เข้าสู่ที่ประชุมนะครับ เพราะว่าจะสิ้นปีแล้วจะปีใหม่แล้ว ขอบคุณสำหรับคำถามดีๆนะครับวันนี้อาจารย์เสกสรรพิจิตรนะครับ ลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับผม